อืม
พูดว่าพระเอกแบบนายจะมาฆ่าฉันใช่ไหมอ่ะใช่จะมาฆ่านายแล้วโดมามาเลยบอกว่ารู้ไหมสิ่งที่โลกยุคน้ำแข็งเนี้ยขาดหายไปคืออะไรคือการศึกษาคือการหาความรู้ยังไงล่ะผมแบบว้าวทำไมกูไม่เคยรู้สึกตัวเลยวะว่ามันสามารถเล่าประเด็นนี้ลงไปได้
อ่า มึงมึง
โดมามาเลยถามว่านายให้คนกินเนื้อตัวเองอ่ะนายหั่นแขนหั่นขาหั่นร่างกายให้คนกินอ่ะมันถูกต้องแล้วเหรอ
อืม
พระเอกมันก็บอกใช่ถูกต้องแล้วฉันสามารถงอกกลับขึ้นมาได้ใหม่เรื่อยๆกินเนื้อฉันน่ะถูกต้องแล้วแล้วโดมามาเลยถามต่อว่าแล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีนายอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คนที่นั่นเขาจะทำยังไงต่อเขาต้องกินเนื้อมนุษย์กันต่อไปอย่างนั้นเหรอสิ่งที่โลกนี้ขาดไปไม่ใช่ไม่ใช่พลังไม่ใช่อย่างอื่นแต่คือความรู้ต่างหาก
อืม
นายจะบอกคนอื่นๆเนี่ยว่ายังไงอ่ะสุดท้าย คนที่หมู่บ้านนั้นตอนที่ไม่มีนายอยู่แล้ว เขาฆ่ากันเขากินเนื้อกันหมดนายรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเขาก็จะบุกไปหมู่บ้านอื่นแล้วเขาก็จะฆ่ากันแล้วเขาก็จะกินเนื้อกันสุดท้ายการฆ่ากันก็จะไม่จบสิ้นผมแบบ
อืม
ว้าว
อืม
มันคมจังวะแบบโหประเด็นนี้ดีจังทำไมตอนอ่านถึงไม่เคยรู้สึกตัวเลยว่าเออสิ่งที่ขาดไปอาจไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวอาจไม่ใช่สัตว์อาจไม่ใช่พืชแต่มันคือความรู้ที่ทุกคนนั้นสอนกันแล้วโดมาก็เล่าต่อว่าสิ่งที่ฉันดูก็คือแค่หนังหนึ่งเรื่องที่ผ่านการแสดงของตัวละครในนั้นถ้าฉันมีความรู้มากกว่านี้บางทีฉันอาจจะยับยั้งชั่งใจในการเผาหมู่บ้านอื่นๆก็ได้
อืม เด่นคนมี
อืม
แบบ
ความรู้คนขาดความรู้
ใช่ผมผมชอบประเด็นคนขาดการศึกษามากมันสามารถสร้างให้ใครก็ตามเป็นพระเจ้าได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้แล้วเราจะยับยั้งชั่งใจเราจะคิดวิเคราะห์ก่อนว่าเราควรเชื่อดีป่ะถ้าเป็นความเชื่อที่ไม่รบกวนคนอื่นถ้าเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ทำให้เราลำบาก
อืม
เราก็คงเชื่อได้แหละแต่ว่าการมีการการศึกษารู้สิ่งพวกนั้นก็น่าจะดีกว่า
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้เราก็จะแยกแยะถูกผิดออกได้เราจะรู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ เนี่ยผมชอบประเด็นนี้ใน
อืม
Fire Punch มากส่วนเรื่องอื่นๆกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย กูนั่งอ่านเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย เออ อะไรวะ แต่ว่าสนุกนะ
เปิด